안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง Karina จาก aespa นั่นเองนะครับกับความสวยความปังความจึ้งของ Karina ที่แฟนๆได้เห็นแล้วเนี่ยต่างออกมาพูดถึงและยืนยันว่า Karina นั้นเนี่ยสวยมากจริงๆนะครับสวยยิ่งกว่าสาว AI สวยยิ่งกว่าในรูปที่ถ่ายออกมาได้ซะอีก เพราะว่าสาวๆ aespa เนี่ยได้เดินทางมาที่ประเทศไทยนะครับเพื่อขึ้นคอนเสิร์ต Soundcheck นั่นเอง และตอนที่ขึ้นคอนเสิร์ตแล้วเนี่ยแฟนๆก็บอกว่านี่แหละ Karina คือสวยโดดเด่นสุดๆ ไม่เคยเห็นใครที่สวยขนาดนี้มาก่อนเลย ในทวิตเตอร์เนี่ยไทม์ไลน์คือเต็มไปด้วย aespa เลยนะครับในงานครั้งนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งวงที่ถูกพูดถึงแบบเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นช็อตแนะนำตัวเป็นภาษาไทยของสาวๆ aespa ที่ออกมาพูดถึงชื่อตัวเองที่แม่ไทยเนี่ยชอบเรียกกันนะครับพี่หน้าเอ๋ยน้องเจลน้องหนาวนะครับแต่ของนิงนิงเนี่ยฟังไม่ค่อยถนัดไม่รู้ว่านิงนิงพูดว่ายายเอิร์กหรือเปล่าหรือยังไงนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยชอบแซวกันว่าพี่เอิร์กเนี่ยคือนิงนิงเมืองไทยแฟนๆก็เลยเอาไปล้อด้วยนะครับเรียกนิงนิงว่ายายเอิร์กอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆเลย Karina นั้นได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมากและหนึ่งสิ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือความสวยความ visual นั่นเองนะครับหลายๆคนต่างบอกว่า Karina เนี่ยตัวจริงคือสวยหุ่นดี ผิวก็สวยมากๆมันโดดเด่นมันเปล่งประกายสุดๆยืนอยู่บนเวทีเนี่ยไม่สามารถที่จะละสายตาจาก Karina ได้เลยบางคนก็ถึงกับบอกว่าพี่ Karina นั้นเนี่ยเป็นไอดอลที่สวยยิ่งกว่าไอดอลซะอีกคือสวยจนไม่รู้ว่าจะหาคำบรรยายอะไรมาเปรียบเทียบนะครับและก็มีที่บอกว่าในรูปเนี่ยที่ว่าสวยแล้วตอนที่เห็นแบบออกงานต่างๆและมีรูปออกมาพอมาเจอตัวจริงที่คอนเสิร์ตเนี่ย Karina คือสวยกว่านั้นไปอีกนะครับกล้องเนี่ยเก็บความสวยของ Karina ไม่หมดและก็ยังมีอีกมากมายเลยที่บอกว่าสวยกินคนสวยโกงมากๆสวยจนความเปรียวของกวางยาก็ไม่สามารถจะลบล้างความสวยของ Karina ได้เลยอะไรประมาณนี้เลยนะครับในทวิตเตอร์เนี่ยยังมีอีกมากมายเลยหากใครอยากเห็นความสวยของ Karina ที่แฟนๆยืนยันกันมาแล้วเนี่ยไปดูในทวิตเตอร์กันได้เลยนะครับบอกเลยว่าทุกคนนั้นจะได้เห็นความสวยของ Karina ตั้งแต่วันที่เดินทางมาถึงประเทศไทยออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆนะครับรวมไปถึงในคอนเสิร์ตเองก็ตามหรือว่าแม้แต่การเดินทางกลับ Karina คือสวยทุกลุคเอาอยู่หมดจริงๆเลยนะครับใครชอบ Karina เป็นแฟนคลับของ Karina เนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้รวมไปถึงใครที่ไปงานคอนเสิร์ตมาได้เจอ Karina กันแล้วเนี่ยมายืนยันกันได้เลยนะครับว่าตัวจริงของ Karina aespa นั้นสวยขนาดไหนวัยรุ่นจากกวางยาเขาเนี่ยมีความสวยออร่าเปล่งประกายมากแค่ไหนก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง